แม่สงค่ะแม่สงปีนุมพปันแฮงฮ้องไปเซงแม่เรดิโอเอฟเ99ฮอ่ากูก็กูก้นกูติกูตางตามดตังเซงค่ะเอามื่อนเป็นวันที่5เดือนธันวาคม8ปี2แห21ค่ะในตอนรายการเซงข่าวโตเมืองเฮาค่ในวันมื้อนี้ค่ะนะก็เลหังแห่นข่าวง้าวละลายโฮค่ะที่ไดมาเปิ้นผ่าวลัดในปันพี่พี่น้องๆผู้ทอมรายการเฮาในค่ะเอา ในวันเมือเ่อไนตกอจ้ก็จมหนังจือรายการเาขาคันอเซงข่าวโตเมืองไหนข้าวใส่หมหอมนะเตออนปีนอคากว่าต้วขาดหลายดีไหลตั้งค่ะว่าเมืองใต้ปอดหองปอดออกปอดจานไหนาข้าเฮ้าคากว่าต้วหม้มันปอโตวานโตเมืองไหนค่ะนะ่ะก็เป้นนั้นแลพลดีมาฮอดถึงในตอนรายการเฮ้าเย่าไหนแค่ตอนจอยกันสืบเป้นแพเช่วกว่าใสากา่กําค่ะ ทอมกันอยู่ที่ไรตั้งไรก็ย้อนเสียงอินค่ะนะพี่น like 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 Marina, like ้องเฮาค่ะทอมอยู่เมืองไรพองเอหน่ค่ะพี่น้องเก่งฮายเนาะพี่น้องเมืองกาะค่ะทอมอยู่ที่ไรตั้งไรก็ตรงตักมาไรเพราะนั้นในจึงเฮาคาร์เตกว่าทอมตีในอ่อนตั้งค่ะนะอ่อนตั้งสู้ๆเนี่ยต่กว่าเมืองใต้ป๊อดจานก่อนกว่าด้วยตังเงาลายเมืองใต้อ่ากวอดจานเนาะตังป๊อดน้ําจางในในขาวว่าเป็นจึงหือมีจึงหือเงาลายมันในค่ะนะอ้อค่ะก็แต่เป็นต่างเป็นโควิด19ค่ะเนาะ เว้งนำจางค่ะควนจับตั้งเป็นโควิด -19 เก้ในมีจจำสามปากลูกตายหิ้มจำสิบไหนคะเว้งนำจางจึงได้ปอดจานเว้งดีมีฐานตับลมซึกมานนั่นในมีกนที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด -19 กาถึง2ปากเจสิบก่อเสีอันลูกตายยอนตั้งเป็นมีเจ็ดก่อค่ะประวันนับปากก้นเจออันถูกทางเทอมวาเป็นโควิดเสียลูกตายแต่ก่อเดมมีอยู่สิบปลายยาวในคะ เมื่อวันที่สองค่ะนาะฝ่ายป้ายอยู่ลีขาดไลเอา้ำมกุกน้ำลายก้น37เ็ก่อส่งกดทัดดีฮ้งเรี๋ยกเว่าฮ้งแผดทัดดีเว้งตน้นตีเลยหูว้วา่าก้นตี้จับเจ้าแม่งตั้งเป็นมี16กกเป็นก้นใจ10บก้อนแล้ยิ่งหกก่อในข่าเอาเมือเลียวเจอเขาวก็ถูกส่งยดยาตไว้ดีฮ้องอย่าลงเว้งนำจางาหยาวเลยหู้หนังไหนคะ เจ้าห่านคายโคก่นกวนน้ำตางราดว่าเว้งน้ำตางไหนไหนอ้ำใจเว้งใหญ่เว้งกว้างเสตะมันลูกละลายฝ่ายมาหากันไล่แลในก้นเป็นน้ำแท้ๆค่ะในก้นเป็นในอันลูกตางปังแล้วใสมากก็มีอันลูกตั้งเบิ่งจิตมากจึงแน่เนาะลูกตางโขนละมากก็มีพองย่ำเหลวแหล ย่มเหลียวแนะ่เดีเลยว่าอันเป็นโลดกาซื้อขายโคลก,ลก่นลยย้วาอันกว่ามาตรงหนึ่งอยู่ในะคะ่าอันเป็นก้นปื้นตีและหานขายโคเจ้าในอําเปิดยานะ่าในอ๋อก้นเมืองแต้กออําออกเฮือนกันย่าวกว้อยกาว,วาก้นตีอันหาเจ้ากินคําแต้กอกันเลยอ,อก,กว่าเหตุการณ์ห้างไผห้างมันอยู่ว่าจังไหนคะเว้งนําจางในเป็นเว้งอันอยู่ตีตั้งคอยตั้งแผนนําจางตดด้นตีนะําจางก,ก้นเฮงกาลี่หนอนําจางก้นเฮงกาลี่ ตาโกกว่าดงปอดออกโคนําจางเมืองนายลางเคือนนํจางเมืองจิตหมอกใหม่โฮเมืองเจใไหนค่ะเรยว่าเป็นที่คนกึนคอนแลเป็นทีละลายต่างมาแลโคก่นกาายต่อกันฝ่ายนึงก็เป็นทีทานตับลมศึกมานปักเซาแลเรยว่าก้นจาตีเอเลเซแขกนะคะออย่ําแล้วก้นับเมงาเป็นโควิด19ทีเว้งนําจางมี2870ก่อก้นตายย้อนตาเป็นม7ก พราะว่ามานับเนาะปอนนับปาอันไปตวยเงาลายตั้งเป็นเสียวและลูกตายเฮือนแต่ก็มี10ปลายและโกนอันแค้นจนเสลลงงยาและปอกนมี1ปาก52ก็นะคะออค่ะอันนี้เป็นเงาลายติตั้งปอดเวงน้ํจางค่ะนะลูกติน้ํจางกําในเฮาค่ะตกว่าต้วยเงาลายติตั้งปอดเวงหมูเจค่ะอ่าติปอดเวงหมูเจก็เรียกว่าเฮาแงไว้เหมือนกันในตั้งเป็นในคะเวงหมูเจติจับ มีกวนเตียจับลูกตายอยอนตา้าเป็นโควิดสิบเก้าในตั้งนําตั้งหลายค่ะนะเข้าตั้งเลื่อนปลายในกล้วยมีกวนตายเจ็ดสิบก่อค่ะพี่นอค่ะแต่เอาหางเลินทวนที่้องมาต่อถึงเลือนออกัสเลินทวนที่แปดปีสองเห็นเศร้าเอดใน แน่จะเว้งหมู่เจเมืองใต้ปอดหองขากดท่าทบผ่นก้นติ่ซับเจอแม่งตั้งเป็นโควิดสิบเก้าตั้งหมดมีกว่าเจ็ดปากปลายเอวลูกตายมอเจอรสิบกอดยยาหายลงห้องยายอมมีสี่ปากปลายดื้อสืบยดยาไว้ทีห้องยามีสองปากปลายเนี่ยค่ะแน่จจเว้งหมู่เจมังปอกกอลอกดาวไว้กําสือหามก้นขาออกจังไหนกอมีหมังปอกกอปั่นก้นเข้าออกอยู่ก้อยกะว่าปั่นเป็นข้าวยาำ แต่เอาย่าในต่อถึงย่ามในเป็นวเฮ็ดจ้งไหนคะ่ะเพราะว่าป่นข้าวย่ามเยี่ยวอ่าปันข้าวออกกว่ามาก,มะะกมมเจ้านกนมี่ไหนคะก้นหนุ่มหมูเจก้นหนึ่งลดติโพดอยหอกว่าย่ามเหลียวดีหมูเจเข้า้าในกํานําแต่อก็ออ่อนกันสเตย์แอคโคมติมมีอยู่มอโคปากเลกเ0าซีบเจึาไนไ่นคะมันติมมีมอก้นออกขือนในติมมีมอโคปากเลย5าจ้า,า,จาไหนกอยในะคะ่ะเนาะ ก็เปอว่าก้นติออกเฮยเฮือนเยนั่นแต่ก็เป็นก้นต่างเจ้าคือขนมมาเฮ็ดกินหากินเล่งต้องนะคะกํานําก็เป็นพี่น้องตั้งป้อทุ่งเป้งว่าจังหนังไหนตั้งเป็นโควิด19ป้อกรรม3ในแต่มาเมื่อโหเลิงทวนที่6ในแพลําหาวแห่งในเมืองใต้3ป้อ3ตอนขนมเฮยดทห้ก้นเมืองติจับลูกตายกูมือกูวันหนคะออค่ะลูกตีในเสกําซ้ําเตอ่อนพี่น้องกว่า้วยเงาลายตงเมืองใต้ปอออกโค้งค่ะนะ กว่าเว้งตาคิดเลขคะ่ะเอาเว้งตาคิดเลขเนี่ยเป็นเว้เจังหือพองหนะค่ะนะเว้งตาคิดเลขมีกนเกตี้ยจับเจอแมองตาเป็นโควิดสิบเกาเหงปลายลูกตายกูวันหนะคะ่ะแต่เอาฮางเลินจุนมาต่อถึงวันที่3มเดือนทน8ปปี2องเห็นเศร้าเอสหน่าจได้เว้งตาคิดเลขจึงได้ปลดออกโคง้งกดท่าทั่วผ่านก้นเตี้ยจับเจอแมองตาเป็นโควิดสิบเกาเดมีอยู่มอกหนึ่งเหงหาปากปลายอันลูกตายซ้ำสิบกก่อไหน,นะคะ่ะ ลองกวนเมืองจับตั้งเป็นอยู่ในในเปิดตัดเดียยดยาแต่เฮกลางตั้งเป็นนะั่นคอซิซึกมานอัมป้อเศจใจจอยเทียมปันเตเตวาวานองเลเซตั้งหลานยิบกองเซไปกดท่าตั้งเขาตั้งออกเว้งหนคะอ๋อกำนำอันจอยเทียมกวนเปลี่ยนอยู่พ่องย่ามาเหลียวในเจกอแต่เป็นจุมปลาฮิตาแลฝ่ายไปอยู่หลีเจออันกึดไวเจนนก้วยหนคะ ย่ำเหลเวที่เว้งตาคีเรกเนจอมหั่นขขยโคจจอมเซ็นตาสายต่างางเว้นเจ้านเย็นสีสีอ่ม,มีก้นกว่ามากไหนคะอ่อก้นปืนตีตาคีเลกก็หนึ่งลตตา,าติโพต่อยหอกว่าตอเหลวในเนี่ยจอมตาจอมหั่นขายโคอ่ำม,มีก้นกว่ามากสื่อกันเยาค่ะเพราะว่าอ่าลงใหญ่ในไผ่กอมออกเฮิื่อนเย่เข้าคาอ่อนกันอยู่เฮิ่นจังไนกวน้ายยาวยไข่ยาะย่ำเหลวในีแต่กลางวันแต่ก็ต,กตอเตมีก้นอยู่กลางเคลืนแต่ก็เย็นสีสีเยาค่ะว่าจ้าไหนค่ะ เมื่อวันที่3เดือนธันวาคมปี2521ขะวันเหลวก้วยคณะดีเจเว้งตาขียเลขในมีคนลูกตาย้อนตาเป็นโควิด19ในถึง4ก่อในออค่ะในเวงตาขีเลขในในแต่เอาวันที่1เดือนธันวาคมปี2521ในมาแต่สัมยาใหญ่เฮกลางตาเป็นโควิด19ปันก้นเมืองกว่าตาเข้าตั้ง3วันยายเฮกลางอันซ้ําปันนั้นก็เป็นอันมีชื่อว่าซิโนฟาร์มลูกที่เมืองแขมานนวนคะออในก็เป็นเงาลตดงตาีเลขนคะ ลูกดีเว้งตาคิดเรียกยอกํามในฮาวคาซ้าแตออนพี่นอค่ะมาตัยเงาลายเว้งหลงตนตี้โอ้โหพี่นอค่ะด้วยแค่ทางในวิวหังหลีแต้วคนะ่ะเนาะวิวในหังหลีป่างจุนสายหลงไวค้ค่ะกวนก็มีขนหนอนเอร์เซนตาสายตั้งในค่ะนะฮาคคามาถมด้วยค่ะเงาลายตั้งเป็นโควิด19เก้ตีตนตี้โอ้โอหอันในข้าวส่หมูหอมไ้อ่านพิดค่ะนะกวนเมืองตุนตี้ตาย,อย้อนตั้งเป็นโควิด19เกาเทียงเกาก,ก็ตั้งสิงตงมดไหนมีกว่าปากปลาเยวค่ะพี่นอค่ะ วันที่สี่เลือนทอน 8, 2, ันแคมปีส5เวันเหลวยวะนะก้นเตียจับเจอแมงตั้งเป็นโควิ 19, ด19กที่เว้งตนตีนํามาเที่ยงเลนหน1ป่ปากเ็กะลูกตายเกาก็วันไหนคะกบในแลดังเอาวันที่1เดือนทันหกปี2 5งเห็นศร้าเอดถดถึงวันที่4ี่เดือนทันาคมปีสองเห็นเศ้าเอดที่เว้งหลงต้น,นตีก้นเตียจับเจอแมงตั้งเป็นโควิด19เก้าคมตั้งหมดมี2อเหง่อปากแปกแหลมก้ลนลูกตายย้อนตั้งเป็นมีหนึ่งปากปลนะายหกเกะไหนคะ ก้นอันเตี่จับตั้งเป็นเซลูกต,ตายกำน้ำในเป็นก้นหนุ่มแลก้นอายุข้าวแก่เจ้าเขาในเป็นก้นที่อันมีตั้งเป็นมันหนังเลิศดสูงหน่อเลิศดหวานเยวหวานตับไตเจ้าในเนี่ยค่ะกำน้ำได้ก็อยย่นเปยอแห้งออกซิเจนในโตโต,โตแห้งอ่ำไรลองยดยาหลีงามเจา้าในกอป้าเนี่ยค่ะ,ะมันหนังห้านไข,ข้โคแลกาได้กอปิกเอื้อดไวจะเมื่อเลือนทวน,นที่หกปนมายังอ่ำไปเปิดคึืนเนี่ยค่ะก้น ก้นเต๋ออกเฮือนก่อติไลมีไหวขว้างออกเฮือนในนั้นขนาดเนาะนึงเฮือนในและขว้างออกเฮือนนึงก่อก๋วยบ่ว่ากว่าห้องยาแต่ก่อและขว้างกว่า2ก่อเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเงาลายดีเวงต้นตี้ค่ะนะเพราะว่าเฮาามาต้อยขนาดจ้อมแสงจ้อมลานว่าจะเปิ้นก่อปิกแสงปิกหานปิกกาดปิกางนตอนตาตั้งกินตั้งย่ําก็เลยินว่าตั้งเมืองใต้ในทบไว้องตั้งยาผแห้งไว้ในาวนะกําเนาะค่ะ ตีอันเฮาคาอยู่ในเป,ปื้นตีอันเปื้นเตึกคาเตึกหางอยู่ในเฮาคาหางแฮนไว้อิดเยาะออดก็มันเต็มพิษในคะ่ะดอกแค่ปันตาหันถึงจังหนังในคะ่ะลูกดินในเหี่ยวก็โหมกาในเตอ่อนพี่นอ้องค่ะก็งด้วยเทียงเวงตาขี้เลข่เขาแนะ่พี่นอ้องคาตนดะ้วยขนาดแนก็เป็นลูกอ่อนไงคะแน่ก็เล็กๆอ่อนก้อยอายุย่ําไปถึงเลินค่ะนะก็จับตั้งเป็นโควิด19ในค่ะว่าลูกอ่อนเลี้ยงที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด19ในค่ะเอาเมื่อวันที่2เดือนธันแปดปี2021ปฮนมาเอน ตีโฮงยาวแว้งตาขี้เล็กมีลูกอ่อนแงอายุลย8วันว่า8วันนะ8วันก็นึงยอกอายุ25วันก็นึงติดจับโควิดนะคะอ๋อมอยาลงที่งยาตะคิเลค่ะเนะาะกดว่าอแมงโควิด19อันลูกอ่อนแหงติดจับตั้งแต่ก็มันเต็มปอแห้งกวกะว่าลูกอ่อนเด็ก2กซ้ํามีฝงหางปอดไ,ไว้แลไแลไ,ไม่อิดออดเนี่ยค่ะ ลูกอ่อนเลี้ยงอันติ้จับตั้งเป็นโควิด19ตีตาขีเลขในตั้ง2ก้อนมีฝางหางเฮ้อว่านะฮาเฮ้อเฮ้ทวยใจหยาบอะอะไรเออลูตีเปิลเนาะย่ําไปเลยเลนะยน่ะถ้วยใจหยาบว่ะนะล้วนล้วน2ก้อนนค่ะตั้งเป็นแพลล่ามาปอกก้นหน่อยีเว้งตาขีเลขค่ะมีคนติ้จับตั้งเป็นนําเลยแห้งมังเฮ่นก้คนเฮิอเนืน้ตี้จับกันตั้งมงหอเฮ่น ป้าเจมลูกอ่อนก้นเทาถึงตีเลยอยู่เฮิร์นเยวแลเก็บกักตัวไว้ห้างกล้วยะะไ่ยค่ะอาฝ่ายเฮกังต้้งเป็นโควิดสิบเก้าให้อ่อนกันอยู่เฮิร์นปิกลานปิกกาดวานในเซตตาตีเว้งตาคีเลขนนไหนหนมีก้นเฮการหายกินเลี่ยงต้องวันไหลวันนั่นก่อนน้ำก้นลูกต่างตีสี่เหรียญมาก่อนน้ำแล่ํำจังกักตัวเฮกังไรเต็มๆทอน,นๆไนค่ะนะก้นตีจับกอเติกปุงคืนอยู่กู้มือกู้วันไหนะค,ะค่ะอ๋อข้อันนี้ก็เป็นเงาไล่ตีตั้งปอดเว้งตาคีเลขไหน,น,นะค่ะเนาะ กําเนอ่าพีนอคาก็เด็กให้หู้ยาเอเมื่วเนีในการว่านการเมืองในเป็นหถือเป็นหาพ้องในภายแลในมาเป็นจอมพองหลงเมืองใต้เนี่ยเมลยวเนี่ยในเจ้าในขนาดจ้องตึกใจดอกเตอร์ลิ้นทุดอยู่ห้าละเจ้าในเตรมีความถามค่ะนะคาคาเดมาถมด้วยอีกหนึ่งค่ะเนาะอันในก็ขาคาเป็นก้นเมืองใต้ก้อนหนึ่งก็รีหู้ไว้อยู่นังเก่าในข่าขอสีซึ่งมันค่ะเปิ้นเผามักมันจอมพองหลงเมืองใต้แลล่พองหลงในเมืองใต้ในค่ะว่นไ่ ปนมาเมื่อวันที่หนึ่งเหรนทวนแปดปีสองเห็นเศร้าเอ็ดะของสีซึ่งมานเปื้นเผามากมันจอมพ่องหลงเมืองใต้อันเขาอันเขาเนาะอันเขาเลิกขึ้นมาเมื่อแต่ยึดเมืองเย่าเจมเมอร์เหือนทวนที่สองไหนคะจอมพ่องหลงจึงใต้อันขอสีซึ่งมานเลิกขึ้นมานั่นคณะเป็นฝรั่งเดรจอทุนควบปงสอนลงเก่าจันจอมลาเซียวนขอ่อพ่องหลงฮองการพ่อง เดี๋ยวเลยว่า,ารพ้องหลงในหลงปองจึงเมืองได้ซ้ําในพ้องหลงฝ่ายห่มลมแลนลิ้นเป็นเจ้าซึกหลงล่าอู้พ้องหลงฝ่ายป้ายมังมีเป็นขุนเต้งมองพ้องหลงฝ่ายโคเฮตื้นเป็นใจเลขพ้องหลงฝ่ายป้ายเปิงก้นเป็นอู้อ่อ,องมินพ้องหลงฝ่ายเซนตาสายตั้งแกมจอมหานปริกติ่นโกโก้โกพ้องหลงฝ่ายเจ้าเคอเป็นอู้ออกอู้ออกจีวินเขา่าเจริาใน่ะ เลือนนั่นแหนจื้อเซนจุ่มซึกยืดอันนาอันว่าขอเสียซึ่งมานอันว่าของสีพ่อง่ําปองการจึงเมืองไนนั่นก็เรกว่าจุ่มหลงปองจึงไปเฮินจุ่มหลงปองจึงแจเมืองเต้งในเสียวแลผู้ก้อนฝ่ายพ่อง่ําแจเมืองนั่นก็ไล่หัหามป้าปูนพรโพนํในจุ่มหลงปองจึงแจเมืองโดยจ้อมโดยหมายมาตราหมายมี419กว่าว่าไนคะออ กำขณะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาขามาตวยี่ในเมืองใต้เฮาค่ะออกปานซึกมานะอาภาพ่องงําเมืองนั้นในพวกกวนเตงซึกปั่นโปดกันเฮ็ดขนพ่องเมืองใต้เสียวแลถึงปานลงปองจึงอันก้นเมืองใต้เลิกตังขึ้นมาเมื่อปานลงปองจึงเต็งเซ็งเนาะจอมพ่องลงเมืองใต้เป็นเจ้าอ่องเมดค่ะเนาะเจ้าอ่องแมดค่ะยาก็ถึงมาปานลงปองจึงนกยุงเนาะจอมพ่องลงเมืองใต้เนี่ยก็เป็นดรลินทูดนะอ ก็ในเผยถึงมาปานในคณะยามเหลียวในกอซําเลิกเอาอันเป็นคู่ปงซอนลงเก่าขนหนอจันจอมลาเซลดอกเตอร์จอทุ่นคืนมาเป็นจอมพองหลวงเมืองใต้เนี่ยค่ะอ๋อค่ะอ่าเมื่อเหลียวในจอมพองหลวงเมืองใต้เป็นดอกเตอร์จอทุ่นเนี่ค่ะเนาะพี่น้องเฮาคากร์ติไรข้าพูดกันไว้ค่ะนะค่ะนี่ก็เป็นเงาลายดีในเมืองใต้ขะเนาะจอมพองหลวงเมืองใต้เนี่ยค่ะนะ ข้อมูลตั้งเซงตีอันมาเปิ่นผ่ารานในปันพี่นอค่ะในะกอไรปึงอิงอามาดี้องการข่าวพูดโดยฮอกในค่ะเพราะว่าฮอคามาดยจอมพ่องลงเมืองใต้ในค่ะนะมืออันมือปานค่ะเนะลงปองอจอมพ่องลงเมืองใต้เป็นเจ้าอองเมยียดในอันในอันในข้าใส่หมกกกอกไลหันค่ะนะไลไลหันเปื่นขน่ดีเว้งลงต้นตี้ในค่ะยอกออันเป็นจอมพ่องลงเมืองใต้เมือปานปา,นปาตีนกยุ่งค่ะนออันเป็นดเรเล่นทุดในกอ ก็ใกล้มากค่ะน้องเบอร์ผดดอยฮอกครบเต็มเศร้าเจ็ดปีเนาะพดดอยฮอกจัดเฮ็ดปางแก้ววันเกิดพดดอยฮอกเศร้าเจ็ดปีในอันเป็นดเรเลียนโทูก็มานั่นขนาดนาะมาเขาโฮมป้าจอมเฮ็ดจังเลยค่ะนะอ่าเมื่อเลียวในได้ก็จอมพ่องหลงเบื้องใต้ในได้เป็นดกรกิ่วทุนเลยคะ่ะ อ๋อค่ะนี่ก็เป็นข่าวงาวดีอันข้าวใส่หมอหอมในห้างแห้งเสยเอามาปนเผาในปันพี่นอ้องค่ะตอนตาในวันเหมือนในเนี่ยค่ะเอายินงจมปูกกอดีฮับถ่อมปันแห้งค่ะนะย้อนให้อยู่ลีกินหวานหลอดเพคเขียนกันกุกขกุกข้นเสกกั้คานอ